มาอีกแล้วครับทุกคนตอนนี้ข้างหน้าเรามีตี้อยู่นะครับ เห็นเพื่อนบอกว่ามีนะครับ ผมก็มาดักดูไม่รู้ว่าจะมีหรือเปล่านะ อุ๊ย เอ้าใครยิงวะเนี่ยอุ๊ย โอ้โหเกือบตาย ยิงทีเดียวแขนขาดเลยลูกอะไรเนี่ย เดี๋ยวหาที่ปั๊มก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราไปโมเตลเลยดีกว่านะครับ ตรงนี้เล่นดักกันเกินนะ มาแล้วครับทุกคน ผมอยู่โมเตลแล้วนะครับ ตอนนี้ก็คือ น่าจะมีคนข้างๆนะครับ เช็คก่อนนะ นี่ไง เดี๋ยวเราเล่นตรงนี้นะครับ รอจังหวะเขาเปิดประตูมานะครับ จุดตรงนี้เป็นจุดดักที่ดีมากนะครับ เหมือนเขาจะปั๊มยานะหรือทำอะไรสักอย่างนะครับ เดี๋ยวผมปาตัวออฟก็แล้วกันนะครับ ให้เขาโดนแรงกระแทกนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยชาร์จกันนะครับ เหมือนเขาจะรู้ด้วยนะครับ เพราะว่าผมปาออฟนะ โอเคต้องเล่นนะครับ เดี๋ยวยิงเช็คก่อนนะ โอเคมันอยู่ข้างหน้าเลยนะครับ ไป น่าจะเจ็บอยู่นะครับ อุ๊ย เดี๋ยวนะ อุ๊ย โดนอะไรวะเนี่ย หัวจะตาย เดี๋ยวปั๊มแก้ปวดก่อนนะครับ อย่าเพิ่งปั๊มยานะ ผมออกจากนี้ก่อน แต่เขาน่าจะเจ็บกับออฟผมอยู่นะครับ ตายแล้วทุกคน หาที่เปลี่ยนก่อนนะครับ ปั๊มยาปั๊มอะไรก่อนนะ โห ดีนะโดนขา ถ้าโดนอกนี้น่าจะร่วงแน่นอนนะ เขายังแอบในห้องนะครับทุกคน เดี๋ยวเรารอเขาก็แล้วกันนะครับ น่าจะได้อยู่นะ นี่ไง โอ้โห ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวปา MK2 เลยนะครับ ให้เข้าช่องนะครับ ไม่รู้โดนหรือเปล่านะ ขออีกลูกก็แล้วกันนะ ลูกนี้สูงนิดนึงนะครับ น่าจะโดนนะครับ ถ้าเขาไม่อยู่มุมนะครับ แต่ว่าผมก็เก็บไม่ได้อยู่ดีนะ เพราะว่าเขามีสไนอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ คือผมรอมาประมาณ7นาทีนะครับ สไนก็ไม่มาสักที ผมต้องเก็บของละ ต้องหาปืนเล่นนะครับ ปิดประตูก่อนนะครับ ดูซิใช้ปืนอะไร ใช้ฟอลซะด้วยนะครับ แล้วก็ดีมาก โอเค ขอหูฟังแล้วกัน ผมก็ดักสไนนะครับ ไม่มาสักที ผมต้องเล่นแล้วนะ เพราะว่าถ้าเราไม่เล่นเนี่ย เราจะออกไม่ได้นะครับ ผมไม่ได้เอาตังค์มาด้วยนะ แต่มันมีเสียงปืนตรงข้างหน้านะครับ ไม่รู้ว่าเขาจะออกหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ แล้วมันมองยากด้วย เรามีแค่โฮโลนะ แต่ต้องพีคเช็คดูนะครับ เดี๋ยว ไม่งั้นเราเล่นยากนะครับ ออกไม่ได้ ที่ออกโคตรไกลเลย ถ้าตรงนี้ไม่มีผมต้องออกละ อุ๊ย อะไรวะเนี่ย ผมว่าผมต้องเล่นนะครับ เมื่อกี้เราเอียงเราเลยรอดมาได้นะ มาต้องเล่นนะครับ ถ้าไม่เล่นผมว่าเราออกไม่ได้นะครับ มาต้องบวกสุดละ เหมือนเดิมนะครับ MK2 นะครับ ไม่น่าจะโดนนะครับ เดี๋ยวปาสโมกก่อนนะเพราะเขาใช้เป็นสไนนะครับ รอควันแป๊บหนึ่งนะครับ อุ๊ย เกือบเฉียวหัวไป แต่ปาสโมกอีกลูกนะครับ ปิดไว้นะครับ ไม่ทันละ ต้องเล่นนะครับ โซนหน้าเลยนะครับ แต่เอาระเบิดสักลูกก่อนนะครับ โอเคลูกหนึ่งนะครับ อุ้ยเดี๋ยวนะระเบิดใครเนี่ย มันจะมีอีกตัวนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย น่าจะอยู่ด้านขวานะครับ เดี๋ยวลองปาเช็คดูนะครับ ไม่น่าจะโดนนะเนี่ย เดี๋ยวต้องเล่นเลยนะครับ เพราะว่าเวลามันจะหมดแล้ว ไม่งั้นผมออกไม่ทันนะครับ เดี๋ยวเช็คก่อนนะพีคเช็คก่อนนะ น่าจะอยู่หลังนี้นะครับ โอเค รู้จุดเขาแล้วนะครับ อยู่ไหนวะเนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ เขาน่าจะแอบตรงหญ้าเนี่ยเลย ผมไม่ค่อยแนะนำให้แอบตรงหญ้าเท่าไหร่นะ เพราะว่าตอนเราขยับคือ เขาจะได้ยินเสียงนะครับ แนะนำว่าแอบห่างหญ้าสักนิดหนึ่งนะครับ ไปก็ทุกคนออกได้แล้วนะครับ วิ่งมาเลยนะเมื่อกี้4ตัวนะครับ ตัวแรกต้นเกม โอเค ถือว่าคุ้มอยู่นะ ทุกคนได้มา 360,000 นะครับ ถือว่าดีเลย